สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูอาหารจานเดียวแบบง่ายๆกันนะคะ ข้าวอบน่องไก่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ส่วนผสมจะมี 3 ส่วน ในส่วนของการหุงข้าว หมักไก่ และก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาเริ่มหมักไก่กันเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน่องไก่ทั้งหมด 4 ชิ้น เลือกชิ้นที่ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นใส่ซอสปรุงรส ซอสทาคุมิ พริกไทยป่น ถ้าไม่ชอบพริกไทยป่นไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เล็กน้อย เพราะพริกไทยป่นจะไปเพิ่มความหอมให้กับการหมักไก่ของเรานะ น้ำมันหอยค่ะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ถ้ามีเวลาสามารถหมักไว้ได้นานกว่านี้นะคะ จะทำให้ไก่นุ่มและก็น้ำซอสที่เราหมักไว้จะเข้าเนื้อไก่ได้มากขึ้นค่ะ ระหว่างที่รอไก่นะคะ มาโขลกน้ำจิ้มซีฟู้ดรอค่ะ มีกระเทียม พริก เกลือป่นนะคะ เกลือป่นที่ใส่เนี่ยเพิ่มรสชาติให้ตัวน้ำจิ้มด้วย แล้วก็ลดการกระเด็นของพริกแล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ เวลาเราโขลก โขลกให้เข้ากันค่ะ อุ้ย ลืมใส่รากผักชี ใส่รากผักชีหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราค่ะ โขลกต่อได้ค่ะ โขลกละเอียดเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มปรุงรสนะคะ ใช้น้ำตาลทราย หรือจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แต่วันนี้น้ำตาลปี๊บหมด ใช้น้ำตาลทรายแทนแล้วกันนะคะ น้ำมะนาว แนะนำเป็นมะนาวสดนะคะ ถ้าใช้น้ำมะนาวขวด กลิ่นจะไม่หอมเท่ากับมะนาวสดนะ น้ำปลาค่ะ คลุกให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดสามารถเพิ่มพริกได้ ชอบเปรี้ยวหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลหรือมะนาวได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอร้อนใส่น่องไก่ที่เราหมักไว้ลงไปทอดนะคะ ไม่ต้องทอดให้สุกมาก เพราะเดี๋ยวเราต้องนำน่องไก่ที่เราทอดแล้วเนี่ยไปหุงพร้อมกับข้าวในหม้อหุงข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอดเนื้อไก่แค่พอหนังตึงๆ เนื้อตึงๆพอนะคะ น่องไก่ได้ที่แล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ มีแอบติดกระทะนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดไก่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าน้ำมันยังเยอะอยู่ตักออกนะ ให้เหลือสักประมาณ 3 ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ จากนั้นนำ ขิงแก่ รากผักชีกระเทียม บุบ ลงไปผัดให้หอมค่ะ แนะนำให้ใช้ขิงแก่นะคะ เพราะว่ารสชาติและก็กลิ่น จะหอมกว่าขิงอ่อนค่ะ หอมได้ที่แล้วนะคะ ใส่ข้าวสาร ที่เราเตรียมไว้ลงไป ผัดข้าวใช้ไฟอ่อนค่อนไปทาง กลางนะคะ จะไม่ใช้ไฟแรง ตัวเมล็ดข้าวสารจะค่อยๆดูดน้ำมัน ที่มีความหอมจากเครื่องเทศที่เราผัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นมาปรุงรสกันค่ะ เติมผงปรุงรสลงไป น้ำตาลทราย ซอสทาคุมิ ตัวซอสทาคุมินี่สามารถหาซื้อได้ตามห้างและก็ร้านทั่วไปนะคะ นำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูเลย แล้วน้ำที่เหลือจากการหมักไก่นะคะ ผัดให้เข้ากัน ตัวเมล็ดข้าวสารก็จะค่อยๆดูดซับน้ำปรุงรสเครื่องปรุงที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จนตัวเมล็ดข้าวสารเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ ในส่วนผสมอัตราส่วนนะคะ จะเหมาะสำหรับการหุงข้าวด้วยน้ำเปล่า ถ้าเราใช้น้ำซุปในการหุงข้าว ให้ลดปริมาณสัดส่วนผงปรุงรสและซอสปรุงรสลงนะคะ นำข้าวที่ผัดแล้วนะคะ ใส่หม้อหุงข้าวค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เรียงไก่ที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไป จากนั้นนำไปหุงตามปกติเหมือนเราหุงข้าวเลยค่ะ เมื่อข้าวสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้แง้มฝาหม้อนิดนึง ชักปลั๊กออก แล้วให้ความร้อนระอุอยู่ในหม้อนะคะ เรายังไม่ตักข้าวจากหม้อทันที นี่นะคะ ก็คือข้าวที่ระอุอยู่สักประมาณ 5 หรือ 10 นาทีนะคะ เมล็ดข้าวจะเรียงตัวสวยพอดีน่าทานเลยค่ะ ตักใส่จานค่ะ โรยด้วยต้นหอมเล็กน้อย ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราโขลกรอไว้นะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำไม่ยุ่งยากแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยหาได้ง่ายๆ ลองทำทานกันดูนะคะ ไม่ยากเลย ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกับเมนูถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ